ถ้าน้ำท่วมถึงที่นี่ก็คงต้องบ๊ายบายทั้งกรุงเทพเลยครับ ไม่มีที่ไหนรอด เพราะว่าโครงการนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเลยครับ จะสังเกตเห็นภูเขารอบทิศเลย จะมีภูเขาทั้ง สามร้อยหกสิบ องศา หน้าหลังซ้ายขวาเห็นปะจะมีเทือกเขาอยู่ด้านข้างด้วย ตั้งอยู่บนเขาเลยสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วด้านล่างเห็นปะเห็นบ้านชาวบ้านปะนะอยู่ต่ำกว่าเราหมดเลย แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ราบก็จริงแต่ว่าเป็นที่ราบเนินสูงนะ เพราะว่าปรับระดับทั้งโครงการแล้ว มีทั้งบ้านและที่ดินเปล่า เนื้อที่เริ่มต้น สองร้อย ตารางวาจนถึง เจ็ดร้อย ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จซื้อขายโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ต้องห่วงเลย บ้านหลังนี้ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง โถงใหญ่ มีเคาน์เตอร์ครัว มีชั้นดาดฟ้า ในพื้นที่ สองร้อย ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังเนี่ยจะขายราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน สองร้อย ตารางวาที่เป็นที่ดินเปล่าจะเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทก็มีครับผม โครงการนี้เน้นความเป็นส่วนตัว เน้นมาตากอากาศ เน้นกินบรรยากาศจริงๆ ไม่เงียบ ไม่เหงา ไม่วุ่นวาย เพราะว่ามีเพื่อนบ้านอยู่รายล้อม มีรีสอร์ท มีบ้านตากอากาศ มีคาเฟ่มาเปิดโดยล้อมเลย เพราะว่าบรรยากาศมันดีจริงๆ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะกันดารจะไม่มีอินเทอร์เน็ตจะไม่มีไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งอย่างสามารถปลูกบ้านได้ทันที น้ำ ไฟ ถนน ระบบระบายน้ำ ไวไฟ อินเทอร์เน็ต มีให้ครบครับผม พร้อมล้อมรั้วให้อีกต่างหากครับ โครงการ บี บี Land นี้ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินเปล่า สองร้อย ตารางวาเริ่มต้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และบ้านพร้อมที่ดินเปล่าหลังนี้ขนาด สองร้อย ตารางวาเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน บ้านสามารถยื่นผ่อนแบงค์ได้ มีทีมประสานให้ ส่วนที่ดินเปล่าสามารถยื่นตรงผ่อนกับโครงการได้เลย ใครสนใจเน้นโทรแทนการพิมพ์นะครับ เพราะว่าผมตอบทุกคนไม่ไหวจริงๆต้องขออภัยครับผม ตอนนี้ก็อัปเดตโอนกันไป สี่ แปลงเรียบร้อยแล้ว ใครไม่อยากพลาดแนะนำโทรมาคุยอย่างที่ผมบอกนะครับ